คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวัสดีผู้ชมฟังท่ามีผมบาบาสล็อตนะ วันนี้เรามีเกม Bikini Paradise กับทุนที่ 200กันจานกันที่เบน6บาทแบบเทอร์โบนะ ก็รับชมรับฟังมาคมเดิมไม่แนะนำสำหรับผู้อายุต่ำกว่า 18 ปี วันนี้ก็ไม่รู้ว่าสาวๆของเรา จะแจกวายแบบหนักหน่วงหรือเปล่านะเพื่อนๆ เอาดอกนี้ 30 บาทเสียดายนะ วายไม่เต็ม เอ้ย ขอคุณยับแตกนอกเลยก็ได้ โอ้โห สาวๆมาบ่อยนะวันนี้ เอ้ย โอ้โห ถ้า scatter เข้านี่รู้สึกว่าจะแตกยับแน่ โอ้โห ดอกนี้ว้าวไป อ้าว scatter เข้า โอ้โห ถือว่าไวนะเข้าใน1 นาทีด้วย ดอกแรก โอ้โห ได้น้อย เอาดอกนี้ จัดไป โอ้โห ทำไมเข้าโดนน้อยอะ เฮ้ย ดอกนี้ต้องแตกอะ คูณไปดิ โอ้โห ดอกนี้คูณ6นะเพื่อน ก็จัดไปที่295 บาท ดอกนี้ ถือว่าแตกเป็นดอกแรกนะ อีก5หมุน มาสาวๆมาหน่อย โอ้โห คูณ5มาอยู่ด้านหลัง ไม่มีตัวเข้าเลย อุ้ย จังหวะนี้คูณ6มาอีกแล้ว ยาวไป ยับแน่ดอกนี้ เยอะ สวย ก็จัดไป367 บาทนะดอกนี้ สูตรจริง ก็แตก800แล้วนะ อีก 2-3 หมุน ขอหน่อย อีกสักรอบหนึ่ง เฮ้ย จังหวะนี้คูณ8ไปดิเสียดายเข้าตัวเดียวเอง บอกมาอีก86 บาทนะ ก็รวมจัดไปที่เลขสวยมากตอง7นะ777โอ้โห ยังสวย โอเค วันนี้สาวๆของเราก็ถือว่าแตกอย่างรวดเร็วนะเพื่อนๆ บอกไปที่693 บาทเลยนะ ถือว่าไวมาก เสียดายนะ สัญลักษณ์เข้าน้อยไปหน่อย แต่ตัวคูณเข้าบ่อยนะเพื่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ